วิอาญาภาค3เนี่ยมันคือเรื่องของวิธีพิจารณาในศาลชั้นต้น มันจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด3ลักษณะใหญ่ๆ ลักษณะที่1คือเรื่องของฟ้องคดีอาญาและการไต่สวนมูลฟ้อง อันนี้เนี่ยมันจะอยู่ที่มาตรา157ถึงมาตรา171ต่อมาลักษณะที่2มันจะเป็นเรื่องของการพิจารณาคดี จะเริ่มตั้งแต่มาตรา172ถึงมาตรา181แล้วก็ลักษณะสุดท้ายคือคำพิพากษาและคำสั่งก็จะเริ่มที่มาตรา182แล้วก็ไปปิดจบที่มาตรา192ศาลสั่งแก้ได้ไหมคำตอบคือไม่ได้ โจทก์ขอแก้ได้ไหมคำตอบคือไม่ได้เพราะให้จำไว้เลยว่าหลักเกณฑ์การขอแก้ไขเพิ่มเติมคำฟ้อง จะขอแก้ได้มันต้องเป็นฟ้องที่สมบูรณ์มาก่อนมันต้องเป็นฟ้องที่ชอบด้วยกฎหมายมาก่อนมันต้องเป็นฟ้องที่ครบองค์ประกอบความผิดต้องชอบด้วยมาตรา158อนุมาตรา5มาก่อนคุณถึงจะสามารถขอแก้ไขได้แน่นอนมันอาจจะเป็นการแก้ไขในส่วนของเวลาสถานที่ก็ได้แต่ถ้าเป็นส่วนขององค์ประกอบความผิดเราถือว่าฟ้องไม่ชอบทันที177บอกว่าผู้ใดเบิกความอันเป็นเท็จในการพิจารณาคดีต่อศาลถ้าความเท็จนั้นเป็นข้อสำคัญในคดีต้องระวังโทษดังนั้นการที่คุณบรรยายในฐานเบิกความเท็จเนี่ยคุณก็บรรยายตามตัวบทกฎหมายเนี่ย จำเลยทำอะไรเบิกความเท็จในการพิจารณาคดีต่อศาลถ้าความเท็จนั้นเป็นข้อสำคัญในคดีดังนั้นนอกจากคุณจะต้องบรรยายตัวบทตาม177ตรงนี้แล้วเนี่ยคุณยังต้องบรรยายด้วยว่าจำเลยเบิกความอันเป็นเท็จอย่างไรบรรยายมาแล้วว่าเป็นการปลอม แต่อย่างที่บอกว่ามาตรา264เนี่ยมันต้องมีพฤติการประกอบการกระทำเป็นองค์ประกอบความผิดด้วยซึ่งตรงนี้มันคือองค์ประกอบภายนอกดังนั้นถ้าหากว่าคุณไม่ได้บรรยายพฤติการประกอบการกระทำคุณไม่ได้บรรยายองค์ประกอบภายนอกตรงนี้มาไม่ได้บรรยายให้ศาลเห็นว่ามันมีลักษณะที่เป็นการปลอมไปโดยประการที่น่าจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชนมันก็เป็นฟ้องที่ขาดองค์ประกอบความผิดตามมาตรา264จึงเป็นฟ้องที่ไม่ชอบตามมาตรา158อนุมาตรา5ฎีกาที่289ปี60ฎีกาเรื่องนี้เนี่ยเขาบอกแค่เพียงว่าจำเลยที่2พาไม้ขนาดเท่าไรก็ไม่รู้อะแต่ว่ามีการเอาไม้ไป ในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะอันนี้บอกชัดเจนพาไปในเมืองพาไปในหมู่บ้านพาไปในทางสาธารณะแล้วก็ใช้ไม้ที่พาไปเนี่ยเป็นอาวุธในการตีทำร้ายนอนเนนแต่ ไม่ได้บอกว่าการที่ถือไม้ไปเนี่ยมันเป็นการพาไปโดยเปิดเผยหรือไม่มีเหตุอันสมควรไม่บรรยายให้ศาลเห็นตรงนั้นซึ่งการเอาไม้ไปของเขาเนี่ยเขาอาจจะมีเหตุที่จะถือไปก็ได้ แล้วพอเจอไอ้นอนเนนมันอาจจะทำร้ายกันตรงนั้นก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณบอกแค่ว่า ถือไม้ไปทุกคนก็มีสิทธิ์ถือไม้ได้นะติวเตอร์มองว่ามันไม่ใช่ปืนซะหน่อยเพราะไม้อะ ขนาดเท่าไหร่ก็ไม่ได้บอกมันอาจจะเป็นไม้ขนาดเล็กก็ได้ถ้าโอเคบรรยายมาชัดว่าเป็นไม้ขนาดใหญ่ ซึ่งมันดูแล้วมันไม่ใช่ปกติที่คนเขาจะถือไปนะมันอาจจะทำให้ศาลเห็นก็ได้ว่าเฮ้ยมันไม่มีเหตุอันสมควรที่ต้องพกไม้ขนาดเท่านั้นเนี่ยไปในเมืองไปในหมู่บ้านไปในทางสาธารณะนะโอเคมันอาจจะทำให้ศาลเห็นได้แต่อันเนี้ยขนาดไม้ก็ไม่รู้ว่าขนาดเท่าไหร่แม้คุณจะบรรยายให้ศาลเห็นว่าถือเข้าไปในเมืองในหมู่บ้านในทางสาธารณะแต่ถามว่าการเอาไม้ไปเนี่ยขนาดเท่าไหร่ก็ไม่รู้มันจะมองภาพว่าเป็นการไม่สมควรมันก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นคุณไม่ได้บรรยายให้ศาลเห็นว่าเป็นการพาไปโดยเปิดเผยหรือไม่มีเหตุอันสมควรถือว่าเป็นการบรรยายไม่ครบองค์ประกอบความผิดก็เอา192อ้าง192เพื่อลงโทษไงก็ไม่ได้อยู่ดีเพราะอย่างที่บอกเอา192มาได้ต้องเป็นฟ้องที่ชอบตามมาตรา158มาก่อนแต่อันเนี้ย จริงอยู่ที่มันเป็นเพียงแค่รายละเอียดอย่างที่ติวเตอร์บอกไปว่าจะมองภาพว่ามันไม่ชอบเลยเนี่ยมันก็คงไม่ใช่มันก็ต้องดูก่อนว่าศาลสั่งให้แก้ไหมโจทก์ขอแก้หรือเปล่าถ้ามันไม่ได้รับการแก้ไขโอเคอย่างเงี้ยศาลต้องพิพากษายกฟ้องซึ่งเรื่องนี้คุณไม่ได้ระบุสถานที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดฐานลักทรัพย์มาแต่เผอิญดันพิจารณาได้ความว่าจำเลยมันกระทำความผิดฐานลักทรัพย์ศาลก็ลงโทษลักทรัพย์ไม่ได้เพราะในส่วนของลักทรัพย์ไม่ได้มีการบรรยายสถานที่มาจึงเป็นฟ้องที่ไม่ชอบด้วยมาตรา158อนุมาตรา5พรบเช็คเนี่ยมี11มาตรามีแค่มาตรา4มาตราเดียวที่เป็นบทบัญญัติที่ว่า ซึ่งเป็นบทบัญญัติที่บอกว่าการกระทำเช่นนั้นเป็นความผิดมีแค่มาตรา4มาตราเดียวเลยเพราะฉะนั้นต่อให้คุณไม่ระบุว่ามันคือมาตราอะไรแต่คุณบรรยายมาแล้วว่าเป็นความรับผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยความรับผิดอันเกิดจากการใช้เช็คแม้คุณจะไม่ระบุมาว่ามันคือมาตราไหน แต่ก็มีการบรรยายถึงการออกเช็คโดยมีลักษณะหรือการกระทำความผิดของจำเลยไว้ชัดแจ้งครบถ้วนตามมาตรา4แล้วอาจจะบอกว่าเป็นการออกเช็คชำระหนี้อะไรหรือเป็นการออกเช็คเพื่อชำระหนี้ที่มีอยู่จริงและบังคับได้ตามกฎหมายบอกชัดเจนมีการบรรยายถึงมาตรา4ชัดเจนแต่เพียงแค่ไม่ได้ระบุมาตรา4มาเท่านั้นก็มีผลเท่ากับเป็นการอ้างมาตราในกฎหมายซึ่งบัญญัติว่าการกระทำเช่นนั้นเป็นความผิดแล้วตัวของทนายความมีอำนาจที่จะยื่นฟ้องอุทธรณ์ยื่นฟ้องฎีกาได้แบบนี้ทนายความมีอำนาจลงชื่อในคำฟ้องอุทธรณ์คำฟ้องฎีกาได้โอเคนะครับฉะนั้นไอ้ที่บอกว่าต้องเป็นลายมือชื่อโจทก์ตรงนี้มันต้องเป็นคำฟ้องตั้งต้นก็คือคำฟ้องใหญ่ในศาลชั้นต้นนะคะแต่ถ้าเป็นเพียงแค่คำฟ้องอุทธรณ์คำฟ้องฎีกาถ้าใบแต่งทนายความให้อำนาจทนายความมีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์ฎีกาได้เขาก็สามารถที่จะลงชื่อในคำฟ้องอุทธรณ์คำฟ้องฎีกาได้ต้องสั่งให้แก้ก่อน ต้องส่งสำนวนไปให้ศาลชั้นต้นแก้ไขข้อผิดพลาดตรงนี้ก่อน แต่ไม่ทำเพราะฉะนั้น คำพิพากษาของศาลอุทธรณ์เนี่ยจึงไม่ชอบศาลฎีกาไม่เห็นพ้องด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยเราต้องจำเป็นพิเศษว่ามันเป็นกรณีที่เขาลืมปริ้นหน้าหลังของคำฟ้องมาดังนั้นศาลฎีกาว่ามันเป็นเรื่องผิดพลาดเล็กน้อย สามารถขอแก้ไขได้แม้ว่ามันจะล่วงเลยระยะเวลาไปแล้วก็ขอแก้ไขได้นะคะแต่ถ้ากลับกัน ถ้าสมมติว่ามีการปริ้นมาแล้ว แต่จงใจที่จะไม่ลงลายมือชื่อผู้เรียงผู้เขียนหรือพิมพ์ฟ้องเลย หรือลืมแต่ปริ้นมาแล้วนะคะปริ้นมาแล้วแต่อาจจะแบบว่าเช็คแล้วมันพลาดลืมไปหรือเดี๋ยวค่อยมาลงสุดท้ายลืมลงจริงๆ แต่มีการปริ้นมาแล้วติวเตอร์บอกว่าถ้ามันมีการปริ้นมาแล้ว แล้วตั้งใจที่จะไม่ลงลายมือชื่อ ผู้เรียงผู้เขียนหรือพิมพ์ฟ้อง หรือลืมที่จะลงทั้งที่ปริ้นมาแล้วติวเตอร์มองว่ามันก็เป็นหลักตามนี้